นายกมีสะดุ้งค่ะ อดีตรองแม่ทัพภาค2ซัดแรง ทุเรศ หลังมีการสั่งทหารปรับเปิดปิดด่านให้ตรงเขมรค่ะ อดีตรองแม่ทัพภาคที่2ค่ะ โพสต์แรงมาก ทุเรศ หลังนายกสั่งฝ่ายความมั่นคงไปพิจารณาปรับเวลาเปิดปิดด่านให้ตรงกับกัมพูชาค่ะ เพื่อความสะดวกในการค้าขาย ชี้อำนาจมอบให้กองทัพแล้ว สืบเนื่องจากวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ใน Facebook วาสนานานุ่วม ของนางสาววาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหาร ได้โพสต์วิดีโอคลิปการประชุม รับฟังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ประธานในที่ประชุม ได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเวลาการเปิดปิดด่าน ระหว่างไทยและกัมพูชาที่ไม่ตรงกันค่ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ด่านช่องจอมได้เปิดทุกวันในช่วงเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ แต่ภายหลังจากไทยมีมาตรการควบคุมชายแดนได้เปลี่ยนเป็นเปิดเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ในเวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกาค่ะ ซึ่งทางกัมพูชาก็มีการประกาศเลื่อนการเปิดปิดด่านเช่นเดียวกันค่ะ โดยเปิดเวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาค่ะ ในที่ประชุมดังกล่าว นางสาวแพทองธารค่ะ ได้ตั้งข้อสงสัยว่าไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร น่าจะให้เปิดเวลาตรงกัน ขอให้ฝ่ายความมั่นคงไปดูว่าจะเปิดปิดเวลาตรงกันได้หรือไม่ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2 ได้ชี้แจงนะคะ ว่าการเปิดปิดเวลาไม่ตรงกันอาจมีนัยยะบางอย่าง เหมือนมีลักษณะของการเมืองนิดหน่อย เพื่อชิงความได้เปรียบ แต่หลังจากนี้ฝ่ายความมั่นคง ผู้ว่าในพื้นที่จะมีการหารือกัน ซึ่งนางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรีได้กล่าวย้ำนะคะว่าถ้าเรายึดถือประโยชน์ของประชาชน เปิดปิดตรงกันจะได้ค้าขายได้เท่ากัน อันนี้จะดีกว่าขอให้ลองดู คงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมีปัญหาค่ะ ภายหลังจากการโพสต์วิดีโอคลิปดังกล่าวค่ะ มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากในทำนองว่านายกไม่มีความรู้เรื่องของปัญหาชายแดน ไม่เข้าใจว่านั่นเป็นมาตรการกดดันกัมพูชา ทำไมเราจะต้องไปเปลี่ยนตาม พร้อมวิพากษ์วิจารณ์ว่านายกไม่ฉลาดแถมยังดื้อนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้ Facebook ในชื่อกนกเนตรคเวสนะหรือพลโทกนกเนตรคเวสนะ อดีตรองแม่ทัพภาคที่2 และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าทุเรศไม่ใช่เรื่องของไทยที่ต้องทำ อำนาจมอบให้กองทัพแล้ว พวกทาสเขมร สำหรับพลโทกนกค่ะ เคยมีผลงานในการปกป้องชายแดนเป็นที่ประจักษ์ เมื่อครั้งเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ดูแลพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ได้นำกำลังบุกเข้าไปช่วยคนไทย 3 คน ที่ถูกทหารกัมพูชา จับตัวไปขณะนั่งปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณใกล้ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ของไทยค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2551 รวมทั้งเป็นบัญชาการสู้รบในศึกเขาพระวิหารในปี 2554 ค่ะ ล่าสุดวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ภายหลังจากฝ่ายกัมพูชายอมปรับกำลังถอยออกจากจุดปะทะที่ช่องบก พลโทกนกได้ออกมาเตือนค่ะว่าอย่าเพิ่งไว้ใจว่าฝ่ายกัมพูชายอมถอยทหารออกจากเขตแดนไทย เพราะพลโทสไรดึก รองผบ.ทบ.กัมพูชาที่มาเจรจานั้นอยู่ในพื้นที่นี้ตั้งแต่มีเหตุการณ์เขาพระวิหารปี 51 ค่ะ และขอให้ดูบทเรียนจากเขาพระวิหาร เพราะตกลงกันแล้วเขาก็ยิงใส่และขยับเข้ามาหาเราได้อีก ขณะที่นายพุทธิพงษ์ปุณกัน อดีตรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีสั่งการให้แม่ทัพภาคที่ 2 ประสานกัมพูชา ปรับเวลาเปิดปิดด่านให้ตรงกัน เพื่อประโยชน์ทางการค้า ระบุว่าปกป้องประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ มาตรการปิดด่านชายแดนเป็นการตอบโต้ของสองประเทศ ในสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติ เป็นยุทธศาสตร์ของการตอบโต้แบบสันติวิธี แล้วที่ต้องการให้มีการกำหนดเวลาให้เปิดปิดด่านให้ตรงกัน ตามบัญชาของท่านผู้นำนั้น ไม่แน่ใจว่าใช้ยุทธศาสตร์ หรือเหตุผลอะไร ก็ไม่แน่ใจว่าประโยชน์นั้นเกิดกับใครฝั่งไหนค่ะ ขอให้กองทัพเป็นผู้มีอำนาจบริหารจัดการในพื้นที่ และเป็นผู้ตัดสินใจเถอะครับ กองทัพเข้าใจและรู้จริง เท่าที่ทราบเจ้าหน้าที่ของเราในทุกด่านปฏิบัติอย่างรอบคอบ เช่นมีการอนุญาต และดูแลให้เด็กนักเรียนคนป่วยของฝั่งนั้นสามารถผ่านได้ปกติ ส่วนการปิดเปิดกำหนดเวลานั้น เพื่อเป็นมาตรการกดดันทางการค้า เป็นยุทธศาสตร์การตอบโต้แบบสันติวิธี เห็นใจผู้ปฏิบัติคงสับสนและลำบากใจค่ะ